สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับสี่ลาวเช้านะครับลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับ เช้าวันที่สามสิบเอ็ดนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับบ้านแอดมินแอดมินบ้านน้ำเต้าทองก็ถือว่านะครับใจดีนะครับเข้าไปสอบถามดูก่อนได้นะครับผม ของเรานะครับพี่ๆวันที่สามสิบเนาะเช้าวันที่สามสิบ ประตูชัยนะครับผมให้สองกับแปดผลที่ออกสอง หก หก แปด สี่ของเราเนี่ยมาสายรูดเนาะใครรูดที่แปดเข้าไปที่แปดสี่นะครับ ลาวสันติภาพให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสี่ ห้า ศูนย์ เก้า สามของเราเน้นศูนย์ หกเนาะออกห้าศูนย์ หกไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ห้าศูนย์นะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับ ประชาชนลาวผมให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออกแปด เก้า หกกับสี่ สี่นะครับ ของเราสี่ สี่อืมนะครับให้สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หกเนาะแต่เขาออกสี่ สี่นะครับกับเก้า หก ก็ถือว่าตัวเน้นเนี่ยมานะครับผมเน้นศูนย์ หก สี่ หกเนาะแต่เขาออกเก้า หกนะครับ ศูนย์ไม่มาใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ สี่นะครับผม ลาวextraนะครับให้เก้ากับห้ารูดห้าผลที่ออกสอง หก หนึ่ง สอง หก ห้าไม่มานะครับเสียดายที่ เขากลับหัวเนาะกระดกหัวนะครับเป็นเป็นเลขหกซะงั้นนะครับให้เก้าเข้ามาหกนะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆ มาห้า หกก็ไม่ได้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับของเรามาเลขเด่นแล้วก็สายรูดนะครับสายเจาะนั้นต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับ สำหรับนะครับลาวประตูชัยผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง นะครับสายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปดนะครับ ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปดนะครับผม สามตัวนะครับให้ไปที่ห้า หนึ่ง สี่นะครับ อันนี้ลาวประตูชัยนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับลาวสันติภาพผมก็ได้เลขเก้ากับเลขห้านะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขห้านะครับผม ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหกนะครับสามตัวเก้าห้า สี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับ อีกหน้าจะเป็นประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับ ประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า สามตัว ห้าหนึ่งเก้านะครับ ก็ช่วงนี้ไม่มี โอ ที นะครับพี่ๆเนาะก็มีโอกาสได้ลงให้ ลงแนวทางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมอาจจะเร็วเร็วขึ้นนะครับในรอบดึกเนาะ นะครับ ลาวextraนะครับให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหกนะครับพี่ๆเมื่อเมื่อเมื่อเช้าวันที่สามสิบเนี่ยหกบนหกล่างเลยนะครับก็ขอให้หกยังอยู่เนาะนะครับผม ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์หก หกสี่ หกหก หกเก้านะครับสามตัวศูนย์หกหก ไม่แน่นะครับเลขเบิ้ลนะครับพี่ๆเพราะว่า เพราะว่าเมื่อวานเมื่อเช้าวันที่ยี่สิบสามสิบเนาะเขามาหกบนหกล่างเลยก็ขอให้เป็นเลขเบิ้ลก็แล้วกันนะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสลับสี่ลาวเช้านะครับ เนาะลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางขอให้โชคดีนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ